อนแล้วอะถอดเสื้อก่อน พี่สมพงษ์บอก ผมก็เว้าอยู่ทุกมือว่าซั่นผม <laughs> สมพงษ์ก็เว้าอยู่ทุกมือเว้าหยังก่อนเว้าหยังสมพงษ์ ผมฟังพี่พิงเว้า ผมสิหลับแล้ว <laughs> ที่ตอบมันบ่อยู่เป็นหมู่กันก่อนสิมันหลับได้จั่งใดหึ อีก4 นาทีแล้ว4 นาที อยู่นำกันก่อน โอเคบ่ 4 minutes หมูขาวโอเค stay with me ไม่not หมูขาวกระยำ กระยำกระยำกระยำโอเคหมูขาว <laughs> หมูขาว Oh, I think I said หมูขาว is easy. Okay, your name so hard for me. ผมบอกอยู่ตรงนี้ ผมฟังพี่พิงโอเค พี่เสยเย็นบอกฟังอยู่ว่าซั่นพี่เสยเย็นก็ยังอยู่ โอเคเลยพี่เสยเย็น พี่เสยเย็นจะชิงหมวก ชิงหมวก ซาเล้งบอกนอนก่อนว่าซั่นเล้งขอบคุณหลายๆเล้ง นอนกินยานำเด้อโอเคบ่ <laughs> โอเคบ่เล้ง พี่เสยเย็นบอกฟังอยู่ว่าซั่น ครับ ผมจะอยู่ให้กำลังใจพี่สาว <laughs> พี่สาวแสนครับว่าซั่นจั่งใด ฮะ ที่ท็อป will do ว่าซั่น will do หมูเก่าหมูเก่าหมูเก่า I oh how to say หมูเก่า and Graham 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 โอเคหมูเก่า แสนสวย อ๋อแสนสวย โอเค พี่สาวแสนสวยแม่นบ่ขอบคุณหลาย ๆ ที่ท็อป เฮ้ยจั่งใด <laughs> ที่ท็อป เด้งบอกโอเค โอเคว่าซั่น พี่สาวแสนสวยค่ะพี่พิงว่าซั่นนั่นเห็นบ่ที่ท็อป อยากได้หมวกได้นี่ที่ท็อปชมเฮานี่แม่นบ่จั่งใด ฮะที่ท็อป อีก2 นาทีแล้ว 2 minutes, give me for 2 minutes โอเคบ่อยู่นำกันก่อน ฝันดีน้องเล่งว่าซั่นฝันดี <laughs> หมูเก่า 2 minutes, you give me for 2 minutes, okay? Okay, <laughs> 2 minutes ที่ท็อปบอกขับอยากได้หมวก <laughs> ที่ท็อป ได้อยู่แล้วแหละที่ท็อปใจเย็นๆที่ท็อปนั่น ที่ท็อปกดไลค์กดแชร์ทุกมื้อเด้อโอเคบ่ที่ท็อปหมวกแพงเด้อยู่นี่หมวกแพงเด้ใบหนึ่งประมาณ40 40บวก48 1,000กว่าบาทเด้1,500กว่าบาทเลย หมวกใบหนึ่งนี่ เข้าใจบ่ที่ท็อป <laughs> ผมกับพี่บิงว่าซั่นผมกับพี่บิงว่าซั่นจั่งใดที่ท็อปเธอนี่โอ้ได้16 thumb like <gasps> 16 thumb like. Thank you so much everyone. โอ้พี่โลล่ายังอยู่ ให้น้องให้นุ่งว่าซั่นให้น้องให้นุ่งว่าซั่นจังไหนที่ท็อปให้น้องให้นุ่งได้เลยได้เลย โอเคบ่ที่ท็อปพี่สมพงษ์บอกผมก็เว้าจนหัวถูว่าซั่น <laughs> พี่สมพงษ์ขอบคุณหลายๆ พี่สมพงษ์พี่ลาลายังให้กำลังใจอยู่ อีก1 นาที 1 minute 1 minute โอเค everyone หมูขาว thank you so much my young brother <laughs> 32 โอ้ยสุโบ my young brother Canadian brother โอเค โอเคหมูขาว <laughs> thank you so much ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อทุกคนจ๋าโอเคไหม ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เด้อจะไปแล้ว โอเคบอกขอบคุณคุณสมพงษ์หลาย ๆ ขอบคุณที่ท็อปขอบคุณพี่ล้อล่ะขอบคุณหมูขาว thank you so much หมูขาว and ซาเล้งพี่เสือเย็น แล้วก็พี่ฝ่าไฟ แล้วก็มิสเตอร์คิมมิสเตอร์คิมโอเคบอมิสเตอร์คิมแม่พวงแม่พวงน่ารักมากเลย แม่พวงตื่นเช้ามากเลย คุณสมพงษ์คุณสมพงษ์มาแล้วคุณสมพงษ์ก็ไปแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนมากเลยเด้อพี่ลอลาจ๋าพี่ลอลามีเท่านี้ซักซินก็ไปแล้วซักซินซักซินขอบคุณหลาย ๆ โอเคบอซักซินซักซินไปแล้วซักซินเปลี่ยนชื่อแล้วซักซินก็ไป โอเค thank you so much ขอบคุณหลาย ๆ ทุกคน See you next time, okay? And Thai people, see you tomorrow, okay? Thank you so much and Xin chào cảm ơn Việt Nam Việt Nam xin chào.